สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นะครับผมอ่านเราก็เหมือนเดิมแล้วก็มาเมาส์กันเหมือนเดิมนะครับก็มีโพยมาให้ก็เมาส์กันเอาที่อาจจะแยกเป็นโพยๆไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีสูตรอีกทีนึงนะครับเอาโพยหลายโพยมายำกันนะว่าไหนมันชนกันบ้างทีนึงนะครับผมอ่ะ อ๋อหนึ่งโพยนะครับที่แม่นมากในงวดก่อนเลยก็คือให้538เลยนะครับ538เลยก็คือของ โพยคุณหญิงนะแต่ว่าคนผู้หญิงเนี่ยมันมีหลายอันของปลอมออกมาเยอะมากนะครับผมอันนี้ออกมาแต่ว่ามีคิดว่าใกล้เคียงกับตัวเก่าอ่ะตัวเก่ามันจะพูดผ่านๆไปแล้วล่ะในคลิปรวมๆนะเนี่ยตัวเก่าเนี่ยไปให้09กับ209แต่ไม่แน่นะ อันปลอมอาจจะออกก็ได้เพราะว่าหลายครั้งเหมือนกันที่ปลอมออก <laughs> พวกว่าปลอมๆเนี่ยออกอะไรเงี้ยก็หลายครั้งเหมือนกันนะครับผมอ่ะแต่ว่าโพยอันนี้ก็ด้วยความที่โพยของอันชุดนี้น่าจะเป็นของจริงมากกว่าถ้าเกิดดูตามตัวหนังสือนะครับผมตัวหนังสืออย่างเงี้ย มันก็ใกล้เคียงกับตัวจริงมากกว่านะมันคิดว่าอันนี้น่าใกล้เคียงมากกว่าแต่ถ้ามีใหม่กว่านั้นออกมาอีก <laughs> เดี๋ยวมีก็มาลงให้อีกนะ จะกี่รอบก็จะลงให้นะผมอ่ะ โดยอันนี้ที่ว่านี้ให้เป็น579เลขสวยนะอันนี้ชอบนะเลขเนี้ย579เนี่ยชอบเลยสวยมากเลยนะครับผม7997เนี่ยเลขสวยมากเลยน่าสนใจนะแล้วก็ มีตัวเนี้ยที่ชนกับของอาจารย์ไม้เอกที่ให้มาก่อนจุดหนึ่งตอนที่เราคุยกันไปแล้วนะแต่ว่าของจริงของอาจารย์ไม้เอกเนี่ยเดี๋ยวเราดูทีนึงนะเดี๋ยวเอามาลงให้ทีนึงนะครับมันมี729ด้วยนะเนี่ย729ตัวชนเหมือนกันนะครับผม947เนี่ยก็สวยเหมือนกันนะเพราะว่ามีคิดว่าเฮ้ย เลข4อาจจะมาก็ได้นะบนนะเพราะว่า4มาค่อนข้างต่อเนื่องนะ4งวดแล้วนะ ที่4มาเนี่ยมันเป็นไปได้นะที่จะมา งวดที่ผ่านมามัน4มันลงล่างเนาะ42นะครับผมงวดนี้อาจจะขึ้นมาบนก็ได้นะหรือจะอยู่ล่างต่อ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับตัวที่มี4ก็ต้องระวังไว้เหมือนกันนะคือน่าสนใจอะว่ามันจะมาอีกหรือเปล่านะ วันนี้นะครับภาพรวมนะครับของ รัฐบาลคุณหญิงนะครับมี 79 59 92 72 74 57รวมภาพรวมก็เป็นเลข7เลข2เลข9ประมาณนี้นะครับผมเราชุด3ตัวนะครับมี947นะครับ579 729 427นะครับตัวเน้นคือ79แล้วก็579นะครับดูประวัติเก่านะครับเข้าเต็มๆเหมือนกันเลยนี่เข้าเต็มๆเลยนะครับผมอันนี้คือเห็นเต็มๆเลยเข้าเต็มเพราะมันเซฟไปในเครื่องนะครับ538เนี่ย3883เนี่ยเข้าเต็มในงวดก่อนเลยแต่ว่าตัวนี้เขามีคนว่าของเข้าจริงๆนะแต่ว่า ไม่เห็นก่อนหน้านั้นนะเห็นแต่วันนี้ที่มาเทียบว่างวดก่อนถูกอะไรเงี้ย คือนี่วันนี้เห็นจริงๆนะครับ วันนี้มีว่านี้น่าสนใจนะน่าจะเป็นของจริงนะแต่ถ้ามีของจริงกว่านี้จะเป็นตัวลงให้ใหม่นะครับผมอ่ะนี่ก็ดูก่อนละกัน579ตัวเน้นนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับสำหรับโพยดีๆจะมาเลือกมาให้แล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากโพยแต่ว่าเป็นโพยที่เน้นๆนะครับส่วนใหญ่ก็ออกอยู่ในที่ลงนั่นแหละนะครับเดี๋ยวงวดก่อนลงไม่กี่โพยเลยเพราะว่าแบบลูกไม่สบายเข้าโรงพยาบาลเนาะมันก็พยายามคัดโพยที่มันแบบน่าสนใจให้แล้วก็โพสขึ้นลงไปให้ก่อนนะครับผมแล้วก็ออกตามนั้นแหละนะครับก็คือแบบของ ทั้งอาจารย์ประเสริฐทั้ง อาจารย์แม่เอกนะเข้าหมดเลยนะ เรียบหมดเข้าหมดเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ